ตอนนั้นมาเรื่องนี้ดีกว่า อันนี้ข่าวนะครับ แฟนๆเดือดนะครับ เดือดเลยนะ MAPPA ประกาศกลยุทธ์แข่งขันกับ Ufotable ครับ ตามนั้น โอเค ขอให้เจ๊งจนนี่สำนึกผิด <laughs> ก็อันนี้ก็ตามนั้นนะครับผม ไปดูแลพนักงานให้ดีก่อนไหมโอ้โห ผมชอบว่ะ This is Game Thailand ผมชอบว่ะ ไปดูแลพนักงานให้ดีก่อนไหมแสดงว่าเขารู้เรื่องนี้นะแต่ว่าเขารู้เรื่องพนักงานนะครับ โอเคMAPPA นะครับผมสตูดิโออนิเมะชื่อดังนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังอนิเมะยอดนิยมอย่าง Attack on Titan และ Jujutsu Kaisen นะครับผม ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะมีกลยุทธ์ในการแข่งขันกับสตูดิโอแอนิเมชันชั้นนำอย่างเกียวโตเกียวนี้นะครับ หรือเกียวโตแอนิเมชันนะครับผมเกียวนี้แล้วก็ Ufotable ด้วยการออกโปรเจกต์จำนวนมาก โอเค <laughs> เป้าหมายของแผนการนี้ก็คือทำให้ผู้ชมได้ประสบการณ์ได้รักษาระดับประสบการณ์นะครับ และรักษาระดับคุณภาพสูงสุดนะก็ตามนะครับ ตามแผนการดังกล่าวได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนจำนวนมาก เนื่องจากว่าเป็นการกดดันอนิเมะมากเกินไปจนอาจส่งผลต่อสุขภาพและสภาพการทำงานนะครับผมไอ้เรื่องกดดันการทำงาน MAPPA มีประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับไอ้เรื่องของข่าวที่เขาให้มานะครับผม โอเค แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เจ็บมากนะครับอันนี้ <laughs> คือตัวของภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่าตัวของให้การสัมภาษณ์นะครับผมของตัวของที่เป็นแบบประธานของ MAPPA นะครับเขาได้เปิดเผยว่าพวกเขาพอใจกับรางวัลการยกย่องอนิเมะของ This is Corner of the World ก็คือแค่ว่าฝันในโลกสวยนะครับผม ผลตอบการกำไรโซโดนะครับผมเขามีนโยบายแนวโน้มปัจจุบันของโซโดเพื่อที่จะตามโซโดอย่างเกียวโตแอนิเมชั่นและ Ufotable นะให้ทันภายในไม่ถึง 20 ปี โอเค เขาพยายามผลิตผลงานจำนวนมากนะครับผมมากมายแล้วคงรักษาคุณภาพสูงเอาไว้นะครับ ตามนั้นแหละ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เจ็บแสบมากนะครับ เขาบอกว่าบ้าไปแล้วอ่ะ ที่บอกว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนเกียวโตอ่ะ ในขณะที่ปฏิบัติต่อพนักงานแบบนี้เขาทำเกียวโตมีชื่อเสียงได้ปฏิบัติต่อพนักงานที่เป็นอย่างดี คือง่ายๆคือมึงอยากทำเป็นเกียวโตอ่ะแต่มึงบริหารงานมึงเกียวโตไม่ได้อ่ะคือแบบเหี้ยโคตรเจ็บเลย มึงบอกมึงอยากเป็นเกียวโตเหรอแต่มึงบริหารงานได้ดีกว่าเกียวโตหรือเปล่าล่ะ <laughs> โอเคมา แต่ MAPPA คุณจะใช้กลยุทธ์ในการเอาชนะเชฟ Ufotable ครับ โอ้ผมจะทำงานให้เยอะครับ ดึงอ๋อโอเคครับทำให้เต็มที่นะครับ แล้วตัวของไอเชฟใหญ่ก็ตอบโอเคทำเต็มที่นะ MAPPA เขาทำงานคงบ่ายแหละทำหลายเรื่อง <coughs> มาพูดถึงแผนการหน่อยนะครับ แผนการ MAPPA นะครับนั้นแตกต่างจากเกียวโตและสิ้นเชิง เพราะทางเกียวโตนะครับผมมักจะออกมาโปรเจกต์เพียง1เรื่อง2เรื่องต่อปีส่วนใหญ่ก็3เรื่องนะซึ่งทางแฟนอนิเมะหลายเรื่องคงวิจารณ์วิธีการทำงานของ MAPPA นะครับวิธีการของ MAPPA ว่าโดยระบุว่าวิธีการนั้นไม่ยั่งยืนในระยะยาวแต่ยังไม่ดีต่อเหล่าทีมงานอีกด้วย นะครับผม และหลายคนได้พาดพิงไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทาง MAPPA เคยจ่ายเงินก็ล่าสุดที่ผ่านมาแหละ <laughs> แล้วก็ของปี2ปีก่อนนะครับ เคยจ่ายเงินให้กับ animator เพราะระบุว่าให้ทางสตูดิโอไปดูแลงานให้ดีก่อนไหม แฟนอนิเมะส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยว่า MAPPA ควรให้ความสำคัญกับคุณภาพของอนิเมะและสภาพการทำงานของ animator มากกว่าที่จะเน้นจำนวนโปรเจกต์ที่ออกฉายต่อปีนะครับผม animator คนนึงได้กล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดหวังให้พนักงานของเขาทำอนิเมะให้ได้มาตรฐานของเกียวโตนะครับเกียวนี้แหละในขณะที่พวกเขาถูกนายจ้างกดขี่ต่อเนื่องตามนั้น แม้ว่า MAPPA ยังคงพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพของอนิเมะแต่แน่นอนว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องใส่ใจให้มากที่สุดคือสภาพการทำงานของอนิเมะนะครับ animator นะเพื่อว่าเขาสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และสร้างสรรค์อนิเมะคุณภาพต่อไปครับตามนั้นโอเค ยังไงเอ่ย อะไร MAPPA ผมจะใช้แรงงาน animator หนักๆและทำงานแบบไม่หยุดไม่หย่อนครับอย่าเป็นแบบยูโฟทำงานปีละเรื่องและขัดเกลาตามนั้นแหละอย่าเป็นเหมือนเกียวโตด้วย โอเค ผมพูดสำหรับคนที่จะดูคลิปในที่ผมลงในคลิปของ MAPPA นะครับ อย่าว่าอะไรผมนะถ้าผมจะแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะด่า MAPPA ไอ้หนึ่ง แล้วผมทำคลิปล่าสุดก็ผมก็พูดถึง MAPPA ใช่ไหมที่พูดถึง animator อ่ะ อันนี้ผมก็พูดถึง MAPPA อีกที อย่าว่าผม anti MAPPA นะผมบอกไว้ก่อนนะ อย่าว่าผมนะคนที่จะมาดูคลิปหลังจากนี้นะครับหรือคนที่จะมาดูไลฟ์ผมต่อจากนี้อย่าว่าผม anti MAPPA นะครับ เพราะว่าผมเป็นแค่คนที่จะพูดคุยอนิเมะคนนึง ถ้ามีข่าวเสียหายเหมือนกันกับ MAPPA ผมก็เอามาเล่นครับ ผมเคยเล่นแล้วนี่โตของอ่ะอย่ามาว่าผมนะผม save ไปก่อนนะอย่ามาว่าผมว่าผม anti MAPPA เพราะงานอย่างเช่นโตของเอ็นกีผมก็ด่านะครับ เอ็นกีผมก็เคยด่ามาแล้วดิวไม่เดี่ยวผมก็เคยด่ามาแล้วมีอะไร มีโซโดเอเซไกที่ทำอะโซโดที่ทำไอ้เนี่ย อาชื่อนี่ผมก็ด่ามาแล้วนะครับไอโซโด ACT ที่ทำโตของเจ้าตาขาข้ามผมมาด่ามาแล้วนะอย่าหาว่าผม anti MAPPA นะครับผมแค่คนวิจารณ์คนนึงที่วิจารณ์อย่างถูกต้องที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะใครเป็นติ่ง MAPPA หรือใครเป็นคนที่ anti MAPPA หนักๆอ่ะใจเย็นกันหน่อยนะครับอย่าไปเลเวลหนึ่งกันนะผมมาเตือนสำหรับคนที่จะมาดูคลิปย้อนหลังหรือคนจะดูย้อนหลังผมอย่าออกตัวแรงเกิน ผมแสดงความคิดเห็นเฉยๆในมุมมองของผมนะครับ และข่าวมันเห็นอย่างนี้ และผมอยากจะถามคุณก็คือ คุณคิดว่า MAPPA จะเป็นเหมือน Ufotable เกียวโตได้เหรอ ผมถามแค่นี้จากใจคุณฮะผมถามพวกคุณตรงๆเลย แล้วเซ MAPPA คุณจะอยากอะไรในการพลิกกลับมาชนะเชม MAPPA ครับ ทำงานให้ดีที่สุดครับ อ๋อ ก็ทำงานอนิเมะให้มันออกมาดีที่สุดเลยครับเพราะเขาทำงานเยอะไม่เป็นไรผมทำอาหารจานหนึ่งให้เป็นจานที่ดีที่สุดให้เป็นจานระดับ5ดาวให้เป็นจานระดับ100เต็ม100ครับ ประมาณเนี้ย ผมถามคุณหน่อยดิ ว่า MAPPA ตอนนี้ทำได้ระดับเกียวโตกับ Ufotable เหรอ คุณคิดว่า MAPPA ที่ได้รางวัลเยอะที่ได้รางวัลของอนิเมะของตัวของคาชิโร่เยอะที่ได้ตอนอะไร ที่ได้ตอน ที่ได้ตอนสอบที่ได้ตอน Alice Corner the World ที่ได้ตอนจูจูสึไคเซ็นที่ได้รางวัลเยอะของคาชิโร่ได้ประมาณ20กว่าตัว ได้ตอนที่ทำจูจูสึไคเซ็นทำตอนไททันอนิเมะแห่งปี2ปีแล้วแม่งก็ปีที่3อ่ะ2ปี3ปี ได้รางวัลเยอะๆคุณคิดว่า MAPPA ตอนเนี้ยสามารถเป็นโซโลที่ดีได้ระดับเท่ากับฟูฟกับเคียวโตยังครับ แล้วคุณเห็นน่ะการตลาดที่เขาพยายามที่จะทำการแข่งขันและเป็นโซโลชั้นนำประกาศกลยุทธ์แข่งขันกับ Ufotable เกียวโต ด้วยการออกโปรเจกต์จำนวนมาก ด้วยการที่อยากจะออกอนิเมะเพื่อมาแข่ง ออกกลยุทธ์การผลิตโปรเจกต์อนิเมะจำนวนมากเพื่อมาแข่งกับย้ำเกียวโต และ Ufotable คุณคิดว่า MAPPA จะไปรอดเหรอ ผมถามแค่นี้แหละประกาศภาค2แล้วด้วยนะครับ ปีหน้างานคุณก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ปีหน้างานคุณมีคุณเตรียมไว้แล้วนะครับว่ามี 3-4 เรื่องนะครับ Ufotable มีทาง MAPPA มีทางไม่ปีละ 1-2 เรื่องแน่นอนอ่ะ ยูฟูใช่ไหม <coughs> คุณคิดว่า MAPPA ตอนนี้ สามารถได้ระดับ Ufotable กับเกียวโตแล้วครับคุณอาจจะบอกคนดูธรรมดาบอกว่าพี่ตอนนี้มันได้แล้วล่ะเพราะตัว MAPPA ศักยภาพของมันดีขึ้นแล้วอะไรกันมันคือโซโลชั้นนำเกรด A แล้วอะไรเกรด S แล้วแบบนี้นะงานภาพสวยการตาคนดูตื่นเต้นมากนะพี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณลืมสิ่งสำคัญไปเหรอ คุณคิดว่าข่าวที่มันผ่านมามันเป็นข่าวที่เชื่อถือได้ไหมล่ะ คุณรู้ไหมว่าข่าวทีมข่าวงาน animator ที่เขามาบ่นว่างาน MAPPA หนักไปอ่ะเขาบ่นมาประมาณ2 ปีแล้วครับ แล้วล่าสุดอ่ะคืออันที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ที่เขาเอามาบ่นกันอ่ะ ผมถามจริงนะครับติ่ง MAPPA ทั้งหลายแหล่ที่เขาพยายามอมควย MAPPA ทั้งหลายแหล่เนี่ย คุณยังจะชม MAPPA ที่อีกเหรอครับ กลยุทธ์อย่างเงี้ยและมีงานทีมงานและมีงานแบบทีมงานเหนื่อยเกินเพราะ MAPPA ทำงานเยอะเกินไปอ่ะ MAPPA ทำงานนี้มา 4-5 ปีแล้วครับคุณยังอมเรื่องนี้กันอีกเหรอ เข้าใจงาน MAPPA งานดี แต่เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะที่มันเห็นออกมาเรื่อยๆทุกๆปีอ่ะเห็นมาทุกปีเลย คุณคิดว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ไหมครับ และคุณคิดว่า MAPPA ตอนเนี้ย มันเป็นโซที่สามารถสู้ Ufotable เกียวโตได้ยังครับ ถ้าที่ว่าสิ่งที่โตของ MAPPA ทำไม่ได้เท่ากับ Ufotable กับเกียวโตแอนิเมชั่นคืองานแอนิเมชันที่เรารู้สึกผูกพันกับสตูดิโอนั้นๆ ซึ่ง MAPPA ทำไม่ได้เลย MAPPA ผมดูงาน MAPPA ผมไม่รู้สึกผูกพันสักเรื่องหนึ่งเลยครับ ผมรู้แค่ว่าเรื่องนั้นดีเรื่องนั้นดีเรื่องนั้นโอเคอีเทนโอเคอีเทนดีเวนแลนด์ดีดีจริงซอมบี้แลนด์โอเคดี อาร์อีเทนดีตัวของ จูสึกเซนภาค2ก็ดีดี มีอะไรอีกงานที่เขาทำซอมบี้แลนด์เอยอะไรเอยก็ตามซาร์ซันไมอะไรต่างที่เขาว่าดีอ่ะ แต่ผมดูงาน MAPPA ผมไม่มีความผูกพันเท่าที่ผมเป็นโซโลที่ผมรักที่สุดอย่างเกียวโตแอนิเมชั่นได้เลย MAPPA ก่อตั้งมา10ปีอาจจะมีเรื่องที่แบบ11ปี12ปีตอนนี้แล้วมันอาจจะมีงานที่เรารู้สึกผูกพันอะไรก็ตามแต่ผมดูงานของคุณมาหลายปีแล้วผมไม่เห็นงานผูกพันของคุณเลยครับงานแอนิเมชันที่รู้สึกผูกพันกับคุณเลยครับ อันนี้คือมุมมองของผมนะ อย่างแรกคือผมไม่งานไม่ใช่เรื่องไหนไม่มีความผูกพันสำหรับผมเลยอย่างที่สองคือคุณทำงานถี่ไป คุณไม่ใช่โซโลแมดเฮาส์กับเซซีสตาร์เมื่อสมัยก่อนนะครับ คุณไม่ใช่โซโลอย่างนั้นนะ คุณไม่ใช่เหมือนแบบโตของแมนเฮาส์กับ JC สมัยก่อนนะทำไมแมนเฮาส์ JC Staff ถึงทำงานเยอะได้เพราะศักยภาพของทีมงานและทีมงาน animator หรือบริษัทของเขาอ่ะเขาบริหารทีมงานได้ดีพอที่จะทำงานเยอะพวกนั้นได้ แต่MAPPA ไม่สามารถอย่างนั้นได้ และถ้าทำได้จริงทำไมมีข่าวเรื่อง animator เหนื่อยกับการทำงาน MAPPA ล่ะ ผมถามแค่นี้แหละครับ เกียวโตแอนิเมชั่นอ่ะคุณเห็นความผูกพันของเขาไหมล่ะที่เขาทำงานแอนิเมชั่นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาตอนเนี้ยก็ประมาณตอนนี้คือประมาณ20กว่าปีแล้วอะคุณเห็นความผูกพันที่เกียวโตให้ผมไหมล่ะ คุณมีอะไรเกียวโตมีอะไรมีความตำนานมีแอร์มีฮารุฮิมีฟิลมินาแพนิกมีคานอนมีขนาดมีลักกี้สตาร์มีฮารุฮิมีเคอง มีอะไรนิเกโจ มีปริศนาความทรงจำมีโทโมโกะมาร์เก็ตมีไคโนคาตะมีฟรี มีโทมีตัวของเคียวไคมีฟรีมีไคโนคาตะ มีฮิบิเกะโฟเนียมมีจูเนเบียว มีพิบิกิสวนสนุก มีวอลเลตมีโคบายชิ คุณคิดว่างานของ MAPPA ตอนเนี้ยศักยภาพของมันอะศักยภาพของความผูกพันของงานแอนิเมชันเรื่องเนี้ยคุณสู้เรื่องเกียวโตได้ยังครับ คุณพยายามจะตีตลาดแMAPPA คุณอยากจะตีตลาดหมู Ufotable คุณแต่ที่เจอฝ่าย Ufotable จะทำได้ทุกวันเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างครับ เขาทำงานทีมเหมือนคุณหรือเปล่า หาแค่นี้แหละ พยายามเหลือเกินพยายามตีกลยุทธ์ของคุณอะแต่งานที่คุณทำตอนเนี้ย คุณสร้างงานอะได้ดีเท่ากับแมปได้ดีเท่า Ufotable เลยครับ Ufotable กว่าจะผ่านได้ทุกวันนี้เขาต้องทำอะไรมาบ้างครับคุณรู้ยังเถอะ ผมว่า MAPPA คงทางเจ๊งเพราะมีแต่คนลาออก MAPPA ไม่มีทางเจ๊งผมพูดอย่างนี้แล้วกัน MAPPA ไม่มีทางครับผมเพราะเขาทำงานเรื่อยๆ MAPPA ตอนนี้เหมือน Madhouse สมัยก่อนที่ทำงานประมาณ 8-9 เรื่องต่อปีครับเป็นโซชั้นนำในยุค 2000 2010 ต้นๆอ่ะ ตอนนั้นแหละพอๆกันเลย Ufotable กว่าจะมีทุกวันนี้ทำอะไรครับนี่ฮะ คานาโนะโคริเนี่ยที่เขาทำเนี่ยกว่าจะดังจริงๆได้คือ2007นะครับกว่าจะดังจริงๆได้คือตอนเฟสนะครับบอกไอ้นี่แหละ เนี่ยกว่าจะทำนี้ก็ดังอยู่แหละนะทำไมเรื่องนี้ก็ดังอยู่แต่แบบกว่าจะดังจริงๆได้คือตอนเฟสนะครับ แล้วถามว่า Ufotable ทำงานถี่ขนาดนั้นไหมล่ะ อาจจะลง Ufotable อาจจะมีโซโลที่มันมีปัญหาตอนทำ God Eater บ้างหรืออะไรก็ตามนะ แต่เราเห็นศักยภาพของ Ufotable อย่างครับว่าเขาทำงานดีอ่ะ เขาทำงานถี่ไหมล่ะ ปีหนึ่ง2เรื่องปีหนึ่งเรื่องหนึ่งปีหนึ่งอาจจะประมาณ3เรื่องก็ได้จะถามจริงนะเขาทำงานถี่ไหมครับ เห็นไหม อาจจะมีเรื่องที่เขาทำแล้วเขาไม่ได้ประกาศทำต่อบ้างเช่นแบบไอ้ Go Work อย่างเงี้ยอ่ะ บางเรื่องเขาอาจจะไม่ได้ทำต่อบ้างบางเรื่องเขาอาจจะตกค้างอยู่อย่างเงี้ยนะ เนี่ย แล้วดูเรื่องของคุณดิ คุณเห็นไหม Ufotable ทำงานนะเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมีงานเพิ่มเดี๋ยวก็มีเรื่องของโฟนอะไร โฟนทำงานเรื่องดีหลายเรื่องใช่บางเรื่องจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ดีแต่เรื่องงานภาพคือโอ้โห my god เนื้อเรื่องบางที God Eater เนี่ยถามว่าตอนนั้น God Eater มีปัญหาไหมอะ Ufotable God Eater มีปัญหาครับเพราะเรื่องงานประมาณ 2-3 รอบเหมือนกันแหละ แต่ไม God Eater เรื่องงานคุณภาพของมันได้ดีมากพอถึงแม้ God Eater ปัญหาด้านเนื้อเรื่องมันจะไอ้นี่ไม่ค่อยดีก็ตามอะ ตามนั้นแหละ แล้วศักยภาพการบริหารของคุณอะมันทำได้ดีกว่า MAPPA Ufotable ตอนนี้ไหมล่ะ MAPPA เอ้ย Ufotable เกียวโตตอนเนี้ย Ufotable ไอเกียวโตไม่เคยมีปัญหาเรื่องของงานเลยนะครับ Ufotable ไอตัวของเกียวโตเคยมีทีมงานออกมาแฉไหมครับว่างานแบบเป็นงานที่เป็นโซโลที่กดขี่งานเกินไปเคยมีเกียวโตเคยมีงานออกมาแฉไหมครับ Ufotable เคยอาจจะมีเรื่องความขาดทุนที่เขาออกมาบอกแล้วว่าUfotable เคยงานขาดทุนจนคาเฟ่ Ufotable แบบปิดตัวไปอ่ะ Ufotable อาจจะมีเคยมีเรื่องขาดทุนอยู่บ้างอะเคยมีข่าวเรื่องขาดทุนหมดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ข่าวเรื่องบริษัทเนี่ยบริษัทออกมาแฉว่าUfotable ทำงานหนักเกินไปเกียวโตก็ไม่มีงานไม่เคยมีมาก่อนเลยว่าเกียวโตทำงานเยอะเกินไปจนแบบทีมงานเหนื่อยทีมงานแบบจะตายหายได้อะไม่เคยมี แล้ว MAPPA ล่ะ แล้วทำไม MAPPA ถึงมีงานอย่างนี้ได้ล่ะถึงมีข่าวหลุดออกมาปี2ปีว่าอ้าว ทีม งานเราบอกว่าผมเหนื่อยจากการทำงานครับเพราะการทำงานของ MAPPA หนักเกินไปงานโหดมากเลยครับ อ่ะทำไมถึงมีอย่างนี้ได้ทั้งที่ว่ามันเกียวโต Ufotable ไม่มี ทั้งที่ว่างานเกียวโต Ufotable ก็มีเหมือนกันงานโหดเหมือนกัน ก็เพราะเกียวโตกับ Ufotable เขาไม่ได้ทำงานหนักเหมือนคุณไง คุณรับงานมาเยอะเกินไปประมาณ4 ปีอะ จนแบบ งานแต่เรื่องคุณพยายามเป็นโซชั้นดำครับเข้าใจได้แต่งานของคุณเยอะเกินไปคุณไม่ได้ห่วงทีมงานของคุณเลยเหรอ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณอะ งานของคุณคุณไม่เคยห่วงคุณไม่เคยห่วงทีมงานของคุณเลยคุณไม่เคยห่วงความใส่ใจที่คุณพยายามที่จะนำเสนอ คุณใส่ใจให้งานเหรอ คุณบริหารงานไม่ดีมากเลยนะ MAPPA ไอเรื่องไอล่าสุดอะไอคลิปล่าสุดที่ผมก็บ่นเรื่อง MAPPA อะผมก็บ่นเรื่องอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นการพูดเรื่องซ้ำๆเดิมๆที่ผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วว่า MAPPA ควรแก้ปัญหาคือควรลดงานที่ทำพอแล้ว และให้ทีมงาน animator ควรพักบ้าง ทำไมตัวของเกียวโตแอนิเมชั่นถึงกลายเป็นโซโลที่ตัวทีมงาน animator หลายคนถึงบอกว่าเกียวเป็นโซโลที่เขาอยากทำงานไม่สุด เพราะเกียวโตเขาบริหารงานดีมากครับคุณรู้ตัวป่ะ ก่อนที่จะโดนเผาอ่ะก่อนที่จะโดนไอ้คนปัญญาอ่อนที่ไหนไม่รู้มาเผาอ่ะ แล้วก็หลังจากนี้ด้วยหลังจากเผาด้วยเขาบริหารทีมงานของคนดีแค่ไหนครับคนรู้ยังเถอะเกียวโต คุณลองไปถามทีมงานเกียวโตก็ได้ครับ เขาบริหารดีมาก ไม่เคยมีงานเสียหายเลยครับเกียวโตไม่เคยมีเรื่องเสียหายเลยเพราะการบริหารมาตลอด24ของเขาอ่ะมันคือการบริหารที่ดีโคตรๆแล้วก็เขาก็ใครหลายคนก็พูดว่านี่คือโซโลแอนิเมชันที่การบริหารทีมงานดีที่สุดในประวัติศาสตร์วงการอนิเมะในตอนนี้ เพราะอะไรอ่ะเกียวโตถึงทำได้ล่ะ และทำไม MAPPA ที่ตอนที่ทำงานเยอะทำไมถึงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยข่าวชื่นชมเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังวงการอนิเมะได้ดีมากพอละ เพราะคุณบริหารไม่ดีไง ทำไม Ufotable ถึงไม่มีเรื่องนี้ยอดจากขาดทุนนะทำไมไม่มีเรื่องทีมงานอย่างงี้ล่ะ อาจจะมีก็ได้แต่มันจะไม่เผยมาแต่มัน MAPPA ถึงมีอย่างนี้มาทุกปี เพราะอะไรเหรอปีนี้เป็นปีที่หนักด้วยเพราะคุณทำงานกี่เรื่อง คุณทำงาน5เรื่อง6เรื่องงาน movie คุณทำงาน6เรื่อง แล้วคุณทำงานต่อเนื่องกันมาแล้วประมาณ 4-5 ปีแล้วปีหน้าคุณทำงานตอนนี้เล็งมาแล้ว2เรื่องนะครับ เนี่ยผมก็ยังพูดอีกครั้งหนึ่งว่าโอเคคุณเบางานยากผมไม่อยากเห็นทีมงานออกมาพูดว่าเหนื่อยกับ MAPPA อีกครั้งหนึ่ง ผมไม่อยากครับเขาคงไม่อยากกดดันพนักงานไปเกียวโตป่ะล่ะ เขาคงไม่กดดันพนักงานป่ะเกียวโตอ่ะเขาไม่กดดัน เพราะรู้ไหมว่าเกียวโตอ่ะสิ่งที่ผมชอบเกียวโตคือไงเพราะเกียวโตอ่ะเขาผมเคยเห็นการคำพูดของบริหารของผู้บริหารของเกียวโตว่าเขาอยากให้ทีมงานเนี่ยแสดงความสามารถของตัวเองมากที่สุดโดยที่เขาไม่ต้องกดดันอะไรเลย เขาพูดอย่างนี้เลย เขารักทีมงานของเขามากครับ แล้วเขาบอกว่าให้ทีมงานแสดงศักยภาพของตัวเองมากที่สุดคนดูงานทุกเรื่องของเกียวโตครับผม งานดีทุกเรื่องไหมล่ะ งานภาพอะไรงานสร้างไอ้เรื่องจูนีเบียวอ่ะคุณไม่ต้องงานแอนิเมชันที่มันสวยงามได้แม่งคือแนวต่อสู้ที่มันเบียวตีกันอ่ะแต่เป็นการเบียวตีกันที่โคตรมันเลยเกียวไอโตของจูนีเบียวงานภาพดีมากอะไรก็ตาม มันก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระชิบหายเลยเรื่องที่บอกว่าจูนีเบียวตีกันจูนีเบียวจินตนาการความฝันตัวเองแล้วมาตีกันเป้งๆอ่ะแต่มันงานตีกันที่มันสนุกชิบหายอ่ะ เห็นไหม ไอ้ทำงานนี่ดีกว่ากันนะ การบริหารทีมงานคุณยังไม่สามารถสู้ได้เลยMAPPA แล้วคุณจะแสดงศักยภาพได้เท่ากับเกียวโตกับ Ufotable ป่ะล่ะคนเขาก็รู้กันว่าคุณอ่ะกดดันกัน animator สุขภาพเสียนานหมดเลย เขารู้ก็ทุกเรื่องเขารู้ก็แบบทั่วโลกแล้วครับ คุณยังทำอย่างนี้เหรอดูแลพนักงานให้ดีก่อนนี่แหละคือประโยคที่ดีที่สุดครับมึงไม่ต้องทำงานเยอะเว้ยมึงดูแลพนักงานให้ดีก่อนประโยคนี้ประโยคเดียวครับมึงทำซ้ำ MAPPA ตอนเนี้ย ไม่งั้นอ่ะเขาจะมาด่ามึงเลยเขาจะด่ามึงต่อครับแล้วก็ติ่ง MAPPA ครับ ถ้ามึงด่า animator ถ้ามึงด่า animator คนออกมาแฉ หรือด่าพวก animator แบบไม่พอใจกับการทำงาน MAPPA แล้วด่าว่ามึงก็ไม่ทำงานที่อื่นดิมึงเป็นคนที่โง่มากนะครับ ตามนั้นแหละติ่ง MAPPA ก็เบาๆหน่อยๆผมเห็นข่าวเอเนี่ยที่เขาไปโพสในเพจตัวเองอ่ะได้เห็นติ่ง MAPPA ที่เต็มไปหมดเลยแบบอุ้ย animator คนนี้แม่งแบบไปทำงานที่อื่นดิโง่ มึงโง่มากครับ โอเคตามนั้นแหละ ตามนี้ก็เห็นกันแล้วว่าดูแลพนักงานให้ดีก่อนนะ MAPPA คุณจะไปเทียบกับเกียวโตเลยชั่นอ่ะคุณบริหารทีมงานให้ดีกว่าเกียวโตยังเถอะ คุณรู้ไหมเกียวโตโดนเผามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของวงการอนิเมะเกียวโตโดนเผามาก่อนผู้เสียเยอะมากแต่ทำไมเกียวโตถึงฟื้นกลับมาได้ล่ะ ตามนั้นแหละ ฟื้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนึงได้เพราะอะไรล่ะ อย่างที่เห็นแหละ รู้กันใช่ไหม เกียวโตโดนเผาครั้งหนึ่งนะครับโดนแบบเป็นแบบเรื่องของวงการแบบเรื่องที่เลวร้ายที่สุดของวงการอนิเมะคือเกียวโตโดนเผาแล้วมีคนเสียชีวิตประมาณเต็มหมดคนฝีมือดีเสียไปเยอะมากแต่ทำไมเกียวโตฟื้นกลับมาได้ล่ะ อันนี้ก็รู้กันนะสำหรับใครที่เพิ่งรู้นะครับข่าวเกียวโตนะทำไมเกียวโตฟื้นกลับมาได้อ่ะ รู้กันยังอ่ะทีนี้รู้ยังครับว่า MAPPA ไม่สามารถสู้เกียวโตกับ Ufotable ได้ถึงแม้งานของ Ufotable เกียวโตน้อยขึ้นก็ตาม ยังน้อยแบบไม่ได้มากเท่า MAPPA ตามนั้น แต่ไมโซสอบโลนี้เป็นโซที่ชื่นชมน่าชื่นชมมากกว่า MAPPA ล่ะ MAPPA ผมไม่ได้เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณรักมาจากตัวเกียวโตเลยงานทุกเรื่องที่ผมเห็นผมไม่ได้เห็นความรักมากกว่าผมไม่ได้เห็นความรักจาก animator ของคุณเลยครับอนิเมะของคุณเลย ทำไมผมดูงานเกียวโตแล้วผมรู้สึกว่าผมรักเกียวโตอะ และเป็นโซโลที่ผมรักที่สุดมากของวงการอนิเมะเรื่องเองโซโลหนึ่ง ห้องงานทุกเรื่องเป็นงานที่ผมรู้สึกผูกพันมากแต่ MAPPA ผมไม่เคยเห็นความผูกพันจากคุณเลยครับ ตามนั้นโอเค ขอบคุณมากครับกับการมาดูไลฟ์วันนี้ครับ และขอบคุณมากครับสำหรับใครหลายคนที่มาดูคลิปนี้ครับก็อันนี้เป็นการแสดงความเห็นความรู้สึกผมล้วนๆนะครับก็ถ้าไม่พอใจก็แสดงความเห็นกันได้นะครับขอบคุณมากครับ